KONDOsan.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในบ้านหลังเล็กที่อาศัยของคู่รักหนุ่มสาว พวกเขาเป็นคู่ที่มีความสุขมากและกำลังรอลูกน้อย ฉันรู้ว่ามันสำคัญที่ลูกเราต้องแข็งแรงแต่หวังว่าเราจะได้ลูกสาวที่น่ารักนะ
ใช่ ฉันเองก็อยากได้ลูกสาวด้วย ฉันหวังว่าจะมีลูกสาวที่หน้าตาเหมือนกับเธอนะที่รัก
วันกำหนดคลอดใกล้เข้ามาแล้วและคุณแม่ก็รอคอยการเกิดของลูกน้อยอย่างตื่นเต้นในทุกวันเธอจะมองจากหน้าต่างข้ามกำแพงสูงไปเธอชื่นชมสวนของเพื่อนบ้านที่มีทั้งดอกไม้และผลไม้วันหนึ่งเธอเห็นต้นไม้ใบเหลืองที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนโอ้อยากรู้จังว่ามันคือต้นอะไรอ่ะ กลิ่นมันหอมมากเลย มันน่าจะรสชาติดีมากด้วย ฉันต้องได้กินผลไม้นั่นฉันจะไปหาเพื่อนบ้านคนนั้นแล้วก็ลองขอดู เพื่อไม่ให้เสียเวลาคุณแม่ก็ออกไปจากบ้าน แต่เธอไม่รู้เลยว่าเพื่อนบ้านเป็นแม่มดใจร้าย เธอเคาะประตูโดยไม่รู้ว่ามีอันตรายรออยู่
ฮะ อู้
อ๋อสวัสดีค่ะผลไม้สีเหลืองนี่กลิ่นหอมมากเลย ฉันท้องอยู่และอยากกินมันมากเลย พวกมันกินได้หรือเปล่าคะ
ได้สิ ฉันแบ่งให้นิดหน่อยได้ รสชาติมันดีมากและมันดีกับมนุษย์ด้วยนะ
อ๋อถ้างั้นมันคงดีกับลูกของฉันด้วย
แน่นอนเพื่อนบ้านที่รัก โดยเฉพาะกับว่าที่คุณแม่ แต่จำไว้นะ เพราะว่ามันมีค่ามาก เธอเอาไปได้แค่ผลเดียว <laughs> ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้เลย
หญิงสาวกินผลไม้หมดทันทีที่เธอถึงบ้านแต่เธอก็ยังอยากกินอีก อืม นี่เก็บให้ฉันหน่อยนะ
อืม
ถ้าไม่ได้กินแล้วก็ฉันคงคลอดลูกไม่ได้อะ
อ๋อ อืม ไม่ต้องห่วงไปนะ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเอาผลไม้สีเหลืองมาให้กับเธอให้ได้นะ
เมื่อพลบค่ำและฟ้ามืดสามีที่หมดทางเลือกปีนข้ามกำแพงสูงและเก็บผลไม้ที่ภรรยาเขาต้องการ ทุกๆคืนชายหนุ่มแอบเข้าไปในสวนแต่ว่ามันไม่ง่ายเลย ที่จะเข้าไปในสวนเพื่อนบ้านโดยที่ไม่ขออนุญาต แม่มดชั่วร้ายตั้งใจปลูกผลไม้นี้เพื่อวางกับดักพวกเขา เธอรู้ว่าเพื่อนบ้านใกล้คลอดเต็มทีและแม่อยากจะกินผลไม้เพราะกลิ่นของมัน แม่มดอยากมีลูกมาตั้งนานแล้วเธอจะเอาทารกน้อยไปไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เมื่อถึงเวลาที่เด็กคลอด เด็กผู้หญิงที่น่ารักได้เกิดมา แม่มดก็มาที่บ้านทันที
ชื่อของเธอคือราพันเซล นายต้องเลี้ยงเธอจนอายุหนึ่งขวบและเมื่อครบหนึ่งปีเต็มฉันจะมารับเธอไปจากนาย
คู่รักที่น่าสงสารยอมรับมัน เมื่อเด็กน้อยอายุหนึ่งขวบแม่มดมารับตัวเด็กน้อยขี้แยไปจากพ่อแม่ และขังเด็กน้อยไว้บนหอคอยที่ตั้งอยู่ใจกลางป่า เธอจะเลี้ยงเด็กน้อยในหอคอยนั้น หลายปีผ่านไป ตอนนี้ราพันเซลเป็นสาวสวยแล้ว เพราะเธอไม่เคยตัดผมมันจึงยาวหลายเมตร ผมเธอเป็นสีบลอนด์ทอง ดวงตาสีเขียวเข้ม เมื่อไหร่ที่แม่มดมาถึงหอคอยแม่มดจะเรียกเธอ
สาวน้อยผมบลอนด์ของฉันฉันมาแล้วปล่อยผมลงมา
ราพันเซลปล่อยเปียผมลงมา และแม่มดก็ปีนขึ้นไปบนหอคอยด้วยผมของเธอ ราพันเซลคิดว่าแม่มดเป็นแม่ของเธอเพราะจนถึงตอนนี้เธอเคยพบแม่มดเพียงคนเดียวราพันเซลคิดว่าแม่มดแม่ของเธอเป็นคนคนเดียวในโลก เธอมีเสียงที่เพราะมากเธอร้องเพลงทั้งวันจนถึงกลางคืนเสียงเธอสะท้อนไปทั่วป่าและนกน้อยก็บินมาฟังเธอร้องเพลงตรงหน้าต่างเธอมีเพียงนกเป็นเพื่อน วันหนึ่งเจ้าชายขี่ม้าไปรอบๆป่า เมื่อเขาได้ยินราพันเซลร้องเพลงก็สงสัยว่าเสียงแสนไพเราะนี้มาจากไหน เมื่อเขาขี่ม้าตามเสียงไปเขาก็มาถึงหอคอยและรู้ว่าเสียงมาจากที่นั่น
ฉันต้องพบผู้หญิงเสียงแสนไพเราะคนนี้ แล้วจะขึ้นไปบนหอคอยได้ยังไง
เขาได้แต่สิ้นหวังเดินวนไปรอบๆหอคอยแล้วอยู่ๆก็พบแม่มดร้องเรียกไปบนยอดหอคอย เขาหลบไปซ่อนหลังต้นไม้และเฝ้าดู
สาวน้อยผมบลอนด์ของฉันฉันมาแล้วปล่อยผมลงมา
ราพันเซลปล่อยเปียผมลงมา และแม่มดก็ปีนขึ้นไปบนหอคอย
รู้แล้วว่าจะขึ้นไปได้ยังไง
เขารอให้แม่มดจากไปเจ้าชายจึงร้องเรียกไปบนหอคอยโดยเลียนเสียงของแม่มดนั่นเอง
สาวน้อยผมบลอนด์ของฉันฉันมาแล้วปล่อยผมลงมาอีกครั้งฉันลืมของไว้บนนั้น
ฉันจะทิ้งผมลงไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะแม่
แค่เพียงเคลื่อนไหวเธอก็ทิ้งผมลงมาอีกครั้ง เจ้าชายปีนขึ้นไปบนหอคอยด้วยผมของเธอ และพบกับราพันเซลเป็นครั้งแรกในชีวิตที่สาวสวยได้พบกับคนอื่น
คุณคือใคร ทำไมมาที่นี่ แล้วแม่ฉันไปไหน
ไม่จำเป็นต้องกลัวเลยฉันเป็นเจ้าชายของประเทศนี้ เสียงอันไพเราะของเธอพาฉันมาที่นี่ เพื่อขึ้นมาที่นี่ฉันต้องแกล้งปลอมเสียงแม่ของเธอ
ตอนแรกราพันเซลก็กลัวมากจนเธอรู้ว่าเขาไม่ใช่คนเลว เจ้าชายหลงไหลในความงามของเธอ
โอ้
วันและเดือนผ่านไป เจ้าชายก็มาที่หอคอยทุกๆวัน เจ้าชายมาที่หอคอยทุกวันเมื่อพวกเขาใช้เวลาร่วมกันเวลาผ่านไปเร็วมากและเขาก็ขอราพันเซลแต่งงาน
ราพันเซล ฉันอยากอยู่กับเธอเป็นตลอดชีวิตที่เหลือของฉัน จะแต่งงานกับฉันได้ไหม
แน่นอน ฉันจะแต่งค่ะ
ฉันจะกลับไปที่วังก่อน แล้วก็จะหาทางมารับเธอไปอยู่ด้วยกัน
ราพันเซลตื่นเต้นมากที่เธอจะได้เจอโลกภายนอกเมื่อเธอแต่งงานกับเจ้าชาย เธอเบื่อหน่ายกับการอยู่คนเดียวบนยอดหอคอยมาตลอดหลายปีเขาเกาะผมราพันเซลและลงมาจากหอคอยแต่ว่าโชคร้ายที่แม่มดอยู่ที่นั่นและเห็นเจ้าชายเธอเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นทันทีและเธอโมโหมาก เพราะราพันเซลต้องดึงผมขึ้นอีกครั้ง แม่มดเลยเกาะมันแล้วปีนขึ้นไป เธอทั้งหงุดหงิดและโมโห
เกิดอะไรขึ้น คนที่เพิ่งไปเป็นใคร ฉันเอาเธอมาซ่อนบนนี้เพื่อปกป้องเธอจากปีศาจ แต่เธอกลับคุยกับคนแปลกหน้า และเป็นเพื่อนกับเขาอีก
เขาเป็นเจ้าชายของประเทศนี้ เขาขอหนูแต่งงานด้วย และหนูตอบตกลงไปแล้ว หนูมีความสุขมากค่ะแม่ หนูกำลังรอแม่มาหาและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง
อะไรนะ เรื่องไร้สาระอะไร ได้เห็นดีกันแน่
แม่มดโกรธมากเธอใช้กรรไกรที่มีตัดผมราพันเซลจนสั้นกุด และด้วยเวทมนต์แม่มดส่งเธอไปยังเมืองที่ห่างไกล เมื่อเจ้าชายกลับมาที่หอคอยในวันรุ่งขึ้นเขาไม่รู้ว่าแม่มดรอเขาอยู่ในหอคอย
ราพันเซลที่รักฉันมาแล้วปล่อยผมเธอลงมาที
แม่มดปล่อยผมเปียที่เธอตัดจากราพันเซล เจ้าชายปีนจนถึงหน้าต่างหอคอยแม่มดก็รอเขาอยู่ตรงนั้น เขาตกใจทันทีที่ได้เห็นเธอ
ประหลาดใจละสิ นายคิดว่าจะเอาลูกสาวที่ฉันซ่อนไว้นานหลายปีหนีไปเหรอ
โอ้
เพราะแม่มดปล่อยผมเปียเจ้าชายก็ร่วงหล่นลงสู่พื้น เขาตกลงไปบนพุ่มไม้แต่เพราะหัวกระแทกเขาเลยตาบอด ราพันเซลอยู่ในความคิดของเจ้าชายตลอด เขาขี่ม้าของเขาตามหาเธอไปทุกหนทุกแห่ง เขาสาบานว่าต่อให้ต้องไปสุดขอบโลกก็จะต้องหาเธอให้ได้ เขาค้นหา ค้นหา และค้นหานานมาก
ลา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 
ในที่สุดวันหนึ่งเขาได้ยินเสียงเพลง เสียงที่แสนคุ้นเคย
ลา ลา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 
อ๋อ นี่เสียงราพันเซลนี่ ในที่สุดก็พบเธอจนได้
เขากระโดดขึ้นม้าและตรงไปที่เสียงแสนหวาน ไปยืนหน้าประตูบ้านที่ราพันเซลพักอยู่
ราพันเซล ฉันมาแล้ว เปิดประตูด้วย
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย เจ้าชายจริงๆด้วย
พอราพันเซลเปิดประตู เธอร้องไห้เมื่อเห็นเจ้าชาย เธอร้องไห้หนักมาก จนน้ำตาหยดลงบนหน้าเจ้าชาย เพราะเขาคุกเข่าอยู่ น้ำตามหัศจรรย์แห่งความสุข อยู่ๆเจ้าชายผู้ตาบอดก็ลืมตา พวกเขากอดกันอย่างมีความสุขและฉลองความอัศจรรย์นี้ ในที่สุดเจ้าชายก็ขอเธอแต่งงานจริงๆ พวกเขากลับไปที่วังและเริ่มเตรียมงานแต่งงาน เมื่อพวกเขามาถึง ราพันเซลและเจ้าชายตามหาพ่อแม่ที่แท้จริง เพื่อบอกข่าวของพวกเขา พวกเขามีความสุขมากที่ได้ลูกสาวกลับมาหลังจากผ่านไปหลายปี พวกเขามีงานแต่งงานที่สวยงาม และอยู่กันอย่างมีความสุขตลอดไป